we're gonna learn and do together. okay let's begin. อ่ากะเบียอ่าให้แ้ว we're gonna p a s เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนาเปลี่ยนเป็นอเปลี่ยนเป็นนี้ใช่แล้วจะให้ทุกคนทตัวเองการนี้เราจะแกแบบนี้อ่แบบนี้ละูกไม่วลอ บอกพูดแล้วแล้วให้เดี๋ยวให้พี่เนี่ยก็แปลเดี๋ยวแปลแปล We will spend the time here about 15 or 20 minutes here. It wouldn't be long because we have something waiting for us now. Then, boat and lunch is gonna be the same thing. The last eat on the boat would be the last activity. We gonna do the activity on land at the house. Behind this house, that is a river. นั e นคือ a ม่น e ำ b ้างหลังบ้านนี้เ e าจะขึ้นเรื a um, ข้างหลังบ้านนี h พี่เราถอยมาหน่อยเพื่อเพื่อคนนี้คนนี้ไม่ได้รับการเรียนการสอนเลยคนนี้เดี๋ยวพี่พี่พี่ถอ่ถอยมาพี่พี่อนงนะได้โอเคค่ะโอเคมีอนจเสร็จบ้าง้ก็ปิดชุดิ some room and you can you can see and คทีวันได้วันไม่เออ๋อ๋อสองคนยังไม่ได้ค่ะโอ๋อ